ค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะมะม่วงป่า 70 ปีออกดอกช่อโตโคนต้นมีธูปปักเหลืออีก 2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์กันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยจากสำนักต่างๆสื่อสังคมออนไลน์หรือจากเหล่าคนบันเทิงนะคะวันนี้เราก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยต้นมะม่วงที่ออกช่อดอกบานสวยงามปกคลุมเต็มต้นจนมองไม่เห็นใบและกิ่งของมะม่วงเรียกได้ว่าโคตรดอกมะม่วงเลยก็ว่าได้ โดยมีขนาด2คนโอบแผ่กิ่งก้านสาขาสวยงามโดยมีความสูงประมาณ10กว่าเมตรจากการสำรวจก็พบว่าไม่มียอดไหนเลยที่ไม่ออกดอกออกช่อขนาดตอกิ่งที่ถูกตัดยังมีการแทงช่อดอกออกมาให้เห็นและแต่ละช่อยังมีความสมบูรณ์ความยาวช่อประมาณ 70-80 เซนติเมตรจากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าเป็นมะม่วงป่าอายุราว 60-70 ปีคนนิยมนำผลอ่อนไปดองรับประทานผลสุกมารสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน ปกติไม่เคยออกดอกเยอะขนาดนี้ปีนี้ที่เห็นออกเยอะมากและที่โคนต้นมะม่วงยังพบร่องรอยของการทำพิธีขอโชคลาภและยังพบธูปตัวเลขโดยตัวเลขที่เห็นคือ 413 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ